หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามการนำเข้าหมูเถื่อนประกอบด้วย กรมปศุสัตว์ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กรมประมง กรมศุลกากร และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.นำโดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แถลงความคืบหน้าการสอบสวนและดำเนินคดีว่า DSI ได้ส่งสำนวนสรุปคดีให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.แล้ว จากการสอบสวนพบว่ามีผู้กระทำความผิดเกี่ยวข้องกับกลุ่มนายทุน และข้าราชการประมาณ 10 คน รวมถึงกลุ่มอดีตข้าราชการการเมือง โดยยืนยันต้องเอาผิดให้ถึงผู้กระทำความผิดรายใหญ่ ส่วนคดีหมูเถื่อนที่ค้างอยู่ 2,385 ตู้ จะดำเนินการยึดทรัพย์ควบคู่ไปด้วย
ดีไซน์สรุปสำนวนส่งถึงคณะกรรมการปปช.แล้วเนี่ยก็ถึงระดับนักการเมืองใหญ่ซึ่งรายละเอียดชื่อรายละเอียดต่างๆเนี่ยเนื่องจากมันมีกฎหมายคุ้มครองเราไม่สามารถที่จะมาเอ่ยตอนตรงนี้ได้สรุปแล้วนี่ก็หมูเถื่อน161ตู้ถึงต้นตอทั้งหมดมันก็จะมีประกอบด้วยกลุ่มนักการเมืองกลุ่มพ่อค้ากลุ่มชิปปิ้งและกลุ่มระดับลูกจ้างรายละเอียดต่างๆเนี่ยเนื่องจากเป็นความลับนะครับอยู่ชั้นที่ดีไซน์ส่งนะครับหนังสือไปถึงเดสปปช.และปปช.ทำการไต่สวนอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ขั้นตอนระหว่างนี้ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับความผิดรายย่อยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดดำเนินคดีทุกคดี
ขณะที่พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กล่าวเพิ่มเติมว่า ขณะนี้มีผู้ต้องหา1รายที่เข้ามอบตัว หลังจากนี้จะเร่งดำเนินการและเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยในสัปดาห์หน้าจะมีความคืบหน้าของผู้กระทำความผิดชัดเจนมากขึ้น และต้นปีหน้าเรื่องทุกอย่างจะคลี่คลาย สามารถเปิดเผยต้นตอตัวการใหญ่ที่เกี่ยวข้องได้ พร้อมยืนยันผู้กระทำความผิดทุกคนต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
นโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสั่งการและก็กำชับมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษให้เร่งดำเนินการและก็เอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลใดระดับใดหรือเป็นผู้มากอิทธิพลในพื้นที่ต่างๆผมถือว่านะครับเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ที่ส่งผลต่อความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วก็อาชีพของเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรและเราก็จะไม่เอาไว้ครับก็ต้องดำเนินการทั้งหมด
ด้านนายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวว่า จากการดำเนินการปราบปรามสินค้าเกษตรผิดกฎหมายมาตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตรวจสอบห้องเย็นไปแล้ว 2,210 แห่ง พบการกระทำความผิดในพื้นที่ 35 จังหวัด รวม 92 แห่ง ซากสัตว์ที่ถูกอายัดและดำเนินคดี รวมมูลค่ากว่า 287 ล้านบาท พุทธรักษาอภิธรรมพงศ์รายงาน